สมมติบ้านเฉยๆนะคะ มีคนที่เดินแล้วพาให้เรารู้สึกดีได้ ความแตกต่างมันอยู่ที่เราเลย เพราะบ้านเฉยๆบางทีบ้านหรูก็โอเคหรูมันก็แต่หรูทุกๆหรู มันก็คล้ายๆกันอะอยู่ที่คน deliver ว่าคุณจะ deliver ให้เขารู้สึกยังไง experience ที่เขามีกับบ้านหลังเนี่ยจะบวกเราไปด้วย เขาจะจำหน้าเราได้ เขาจะจำ character ของเซลล์ได้ เขาชอบ เขารู้สึก energy ของคน ทำให้เรารู้สึก กับที่ที่หนึ่งแตกต่างไป คุณว่าจริงไหม เราเจอใครในสถานที่แห่งไหน มันทำให้เรารู้สึกอย่างนั้น เราเจอคนหนึ่งเราเราประทับใจกับภาพลักษณ์ของของเขาและบ้าน เราก็รู้สึกมันไปด้วยกันได้ แต่บางทีเดินเข้ามาบ้านธรรมดานะ และมันอยู่ที่ being ของเราอยู่ที่ inner ของเรา มันต้องมีความเป็นตัวของเราที่มีเสน่ห์อยู่ในนั้นด้วย อืมและเสน่ห์ในนั้นของเราพี่อยากให้เราคิดว่าเรา relate กับลูกค้า ยังไง relate กับ prospect คนที่เดินเข้าบ้านยังไง